ถ้าครั้งนี้พรรคเพื่อไทยได้เกิน251ทุกอย่างก็จบก็ไม่เกิดขึ้นก็เป็นสภาก็ต้องตั้ง
ไม่เกิดขึ้น ซึ่งประชาธิปัตย์ก็ตั้งรัฐบาลแข่งได้
แน่นอน
พวกผมไม่เคยแพ้การเลือกตั้งแล้วออกมาป่วนนะพวกผมมีแต่ชนะการเลือกตั้งแล้วถูกล้มด้วยวิธีการนอกระบบ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยต่อกับชำนิ ศักดิเศรษฐ์แล้วก็ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับประชาธิปัตย์แล้วก็เพื่อไทยเรื่องการยุติความขัดแย้งในสังคมปรองดองอ้าวคุณชำนิก่อนวันนี้ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลจะถกเถียงอะไรกันยังไงนับหนึ่งยังไงแต่ถ้าบังเอิญประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล นะฮะ การปรองดองยุติความขัดแย้งจะทำยังไง
กระบวนการปรองดองซึ่งผมคิดว่าคณะกรรมการคอป.ซึ่งดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยผมยังคิดว่าการแก้ไขปัญหาของความปรองดองเนี่ยหนึ่งคู่ขัดแย้งไม่อยู่ในฐานะที่จะมาเป็นคนจัดการในการปัญหาเรื่องการปรองดอง
ครับ
สองคนที่ เป็นเจ้าของปัญหา ในปัญหาหนึ่งในกระบวนการของความขัดแย้งนั้นเนี่ย
ฮะ
มาเป็นผู้ดำเนินการผมคิดว่าการมีคณะกรรมการที่เป็นคนกลางเป็นอิสระเนี่ยเขาจะหาทางออก ให้กับการปรองดองกับการแก้ไขปัญหาให้กับแต่ละฝ่ายทั้งคนที่ได้รับผลกระทบทั้งคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งคนที่ได้สูญเสียอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปในช่วงเวลาอย่างนั้น
ฮะ
นี่เป็นกระบวนการซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะ ให้เพื่อไทยทำผมคิดว่าเขาเป็นเจ้าของปัญหาประชาธิปัตย์ทำเขาเป็นคู่ขัดแย้ง
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยให้คนอื่นมาทำที่เป็นราชการความเป็นคนกลางที่เขาได้รับผลกระทบอย่างนี้ผมคิดว่ามันไปไม่ได้การมีคอป.
คณะกรรมการชุดอาจารย์คณิตนนคร
ดำเนินการเนี่ย คณิตธรรมเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นเครื่องมือในการพูดจาผมเองเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปปรึกษาหรือส่วนหนึ่งในการไปให้ความเห็นผมคิดว่าถ้าเราใช้กระบวนกลางอย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนำความเป็นธรรมกลับมาสู่แต่ละฝ่ายที่เขาได้รับผลกระทบได้
ฮะ ก็คือให้กรรมการชุดอาจารย์คณิตเดินหน้า
เดินหน้าต่อ
ก็ออกมาว่าใครทำอะไรอย่างไรผิดถูกยังไงว่าไปตามกระบวนการจะเยียวยาอย่างไรใครไม่ผิดยังไง
ครับ ครับ เพราะนี่เป็นความคาดหวังของรัฐบาลที่ตั้งขึ้นที่มีระยะเวลากว่ารัฐบาลเนี่ยโดยไม่ได้สนใจว่ารัฐบาลนี้หรือรัฐบาลไหนจะเป็นคนทำแต่ว่าการใช้คนกลางจะเป็นกระบวนการที่แก้ปัญหาได้ตกครับ
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยต้องไม่ทำทั้งคู่เพราะเป็นคู่ขัดแย้ง
ทำเองไม่ได้ทั้งคู่
อันนี้เป็นโมเดลประชาธิปัตย์นะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครเป็นรัฐบาลก็ทำเรื่องการแก้ปัญหาบริหารประเทศไป แก้ปัญหาปากท้องอะไรไปไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ให้กรรมการกลางเขาทำถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เพื่อไทยฮะ
คือหลังจากมีเหตุการณ์ทางการเมือง2 ปีติดกันเนี่ย
ฮะ
พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ตั้งกรรมการขึ้นมาทั้งสองเหตุการณ์
ฮะ
ปี52ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งตรวจสอบ
ของสภา
ครับตรวจสอบข้อเท็จจริงจนป่านนี้ก็ยังไม่ปรากฏออกสู่สาธารณะว่าความจริงวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
พอปี53เกิดเหตุการณ์รุนแรงครั้งใหญ่ตั้งกรรมการ3ชุดชุดคุณอานันท์ชุดดร.สมบัติแล้วก็ชุดดร.คณิต
ฮะ
คุณอภิสิทธิ์พูดในที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์หนังสือพิมพ์มาลง ว่าเหตุที่ตั้งดร.สมบัติเป็นกรรมการชุดนั้นเพราะเห็นว่าแนวทางเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจอีก2ชุดคือคุณอานันท์กับคุณคณิตเนี่ยเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า จึงทำให้เห็นว่าแม้ชื่อจะเป็นกรรมการอิสระเนี่ยแต่รากที่มาจากการตั้งของรัฐบาลที่เป็นคู่กรณี
อ่า
กับประชาชนในเหตุการณ์ความรุนแรง
อ่า
จึงมีปัญหาแล้วครับประเด็นนี้
อ่ะเอา
เห็นด้วยกับคุณชำนิว่าคู่กรณีไม่ควรไปยุ่งแต่ปรากฏว่าที่เป็นอยู่เนี่ย52ผ่านมาแล้วเนี่ยยังไม่เปิดเผยผลการตรวจสอบ
อ่า อ่า
วันนี้คอปก็ดูจะนิ่งๆเงียบๆไป
อ่า
ผมก็เลยไม่สบายใจ
อืม
มันไม่สายแล้วครับถ้าเลือกตั้งใหม่แล้วใครเป็นรัฐบาลจะพูดเรื่องนี้
อ่า อืม
จะชวนทุกฝ่ายหันหน้าเข้ามาหากัน
ครับ
คุยกัน
อืม
แล้วตั้งกรรมการร่วมกันสักชุดหนึ่งเป็นชุดอิสระ
อืม อ่า
ให้เขาไปทำงาน
อ่า
ผมว่าทำได้ผมว่าคนไทยเนี่ยรอการปรองดองได้ขอให้มันปรองดองกันจริงๆเถอะ
อืม
ขอให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ย5 เดือน6 เดือนคนไทยรอได้
ของสูตรเพื่อไทยก็คือว่าถ้าเป็นรัฐบาลระดมทุกฝ่ายแม้กระทั่งคู่ขัดแย้งมาฟังความคิดความเห็นแล้วตั้งคนกลางจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ใหม่ ที่เป็นอิสระจริงๆนะอันนี้เป็นโมเดลเพื่อไทยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วจะมาว่ากันรายละเอียดต่อไปซึ่งมองในมุมของประชาธิปัตย์ว่า คู่กรณีตั้งก็ไม่เป็นกลาง คุณชำนิ
ถูกต้องครับคือผมคิดว่าคนกลางก็คือคนกลางส่วนเจ้าของปัญหาผู้ร้องเรียนผู้ได้รับผลกระทบไปให้ความเห็นมีข้อเสนอไอ้นี่เป็นเรื่องที่ทำได้
ฮะ อ่า
ถามว่าทำไมคนกลางถึงเป็นความจำเป็นเพราะความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยคุณสรยุทธครับ
ฮะ
มันลึกซึ้งมากแล้วก็มีความต่อเนื่องมายาวนานมากและก็ในความขัดแย้งนี้มันหลากหลายไปสู่องค์กรต่างๆของประเทศค่อนข้างที่จะเข้มข้นด้วยเพราะฉะนั้นในการให้เจ้าของปัญหาให้คนที่ใช้อำนาจในฐานะที่คนได้รับผลกระทบไปทำเนี่ยผมเชื่อว่าความขัดแย้งชุดใหม่เกิดขึ้นอีก
อ่า
ได้รับผลเกิดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากระบวนการปรองดองที่เกิดขึ้นจากคนกลางและก็คนที่ได้รับความเป็นธรรมภายใต้หลักนิติธรรมเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยและเป็นตัวกำหนดเป็นการพาออกจากวิกฤตได้
ใช่แต่ว่าคนกลางตอนนี้คนละกลางคนละแบบคุณณัฐวุฒิบอกคนกลางก็คุณตั้ง
ก็ไม่เป็นไรถ้าจะตกแต่งคนกลางใหม่เพื่อหาคนอื่นมาเพิ่มอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะไม่เป็น
คุณณัฐวุฒิ
คือ
ปัญหา
ก็ผมถึงบอกไง ผมอ่านข่าวคุณอภิสิทธิ์พูดว่าตั้งดร.สมบัติเพราะว่าเห็นว่ามีแนวทางเดียวกันนะผมก็จะสบายใจอีกกับอีก2ชุดที่เหลือได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
มันเดี๋ยวโทษนี่เนาะคือไอ้ถ้อยคำที่บอกว่าอภิสิทธิ์พูดว่าเป็นทางเดียวกันไอ้นี่ผมตอบได้เลยว่าไม่จริงนะฮะ
ไม่จริง
ไอ้เป็นแหล่งข่าวกล่าวว่าอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่
สื่อเขาเอามาลงอะฮะ ครับ ก็ผมจะทำยังไงก็หนังสือพิมพ์ลงตรงกันทุกฉบับแบบนั้นว่าเป็นรายงานจากที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์
ตอนนี้ปฏิเสธก็แล้วกันเนาะไม่จริง
เอาทีนี้อย่าง
ไม่จริง
คุณอภิสิทธิ์ไม่เคยพูด
นี้นะฮะ
ไม่จริง
อย่างนั้นต่อฮะ
เอารูปธรรมของผมนะครับ <coughs> ว่าถ้าใครเป็นรัฐบาลเช่นว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวรัฐบาลผสมก็ตามเนี่ย เราถือว่าได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนให้มาทำหน้าที่ เป็นผู้เริ่มต้นในการปรองดองเพราะทุกพรรคเสนอแนวทางปรองดองอยู่แล้วนี่
ใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องชวนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มาปรึกษาหารือกัน ที่ผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยเราพูดกันมามากแต่เราไม่ค่อยได้ฟังกัน ไม่ได้ค่อยได้ฟังกันจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องมาคุยกันว่าแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายเนี่ยมีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนอย่างไรความสูญเสียความเสียหายเป็นตรงไหนอย่างไรแล้วก็ให้คณะนี้ครับตั้งกรรมการอิสระขึ้นมาชุดหนึ่ง ก็หมายความว่ากรรมการอิสระชุดนี้เนี่ยออกมาจากความเห็นชอบพร้อมกัน ของคู่กรณีและให้เขาทำงานไป
ไม่เป็นไรฮะอันนี้คนดูตัดสินนี่คนละทางกันนะฮะของคุณชำนิประชาธิปัตย์บอกเดินหน้ากรรมการสมานฉันท์กันจะตบแต่งตัวบุคคลนั้นไม่ว่ากัน ทางนี้บอกมานับหนึ่งใหม่ มาหาความเห็นร่วมกันเพื่อจะหาคนกลาง
ผมไม่ได้หมายถึงนับหนึ่งใหม่โดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าคอป.ก็น่าจะแสดงความชัดเจนออกมาภายหลังการเลือกตั้ง ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยทำไปถึงไหนแล้วอย่างไรแล้วก็ให้ทุกภาคส่วนที่ผมบอกว่าเป็นเกี่ยวข้องกับกรณีความขัดแย้งเนี่ยพิจารณาว่าสิ่งที่เดินมาเนี่ยมันเดินต่อไปได้ไหมถ้ารับได้ตรงกันว่าเดินได้ต่อคอป.ก็เดินไปแต่ถ้าเขาเห็นว่า ถ้าทำมาแบบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าผมว่าคนไทยรอได้
นิรโทษกรรมประชาธิปัตย์พยายามจะโยนลูกนี้ขึ้นมาตลอดเวลาว่าถ้าเลือกเพื่อไทยจะเข้ามานิรโทษกรรมช่วยคุณทักษิณคนเดียวคุณจำนี้
มันเป็นเรื่องของการล้างความผิด เราไม่ต้องการที่จะให้มีการนิรโทษกรรมในเรื่องอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้กระบวนการเนี่ยการคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกว้างขวางมากการเสียชีวิตมันไม่ใช่ฝ่ายเดียวนะ ที่คุณณัฐวุฒิพูดแต่91และอีก92ศพ89 2มันก็ยังมีเข้ามาอีกความเสียหายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในสังคมไทยคนที่รับผลกระทบตามรัฐธรรมนูญจากการยุบพรรคคนที่ได้รับผลกระทบจากที่ การเคลื่อนไหวของฝ่ายอื่นแต่ว่าได้รับผลกระทบด้วยความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยต้องขึ้นไปอยู่บนหลักการอะไรผมบอกแล้วว่าความเป็นกลางของคนที่มาทำถูกไหมครับอันนี้จะเป็นตัวที่กลั่นกรองว่าอะไรควรทำอย่างไรตามหลักของนิติธรรมถูกไหมครับเพราะว่าการกระทำความผิดมีอยู่จริงความผิดอย่างนี้ ยกโทษกันได้ไหมความผิดอย่างนี้ต้องรับโทษกันไหมความผิดอย่างนี้มันได้รับผลกระทบจากโครงสร้างขององค์กรอื่นๆอีกเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรกระบวนการเหล่านี้มันจึงเป็นกระบวนการที่ผมบอกได้เลยครับว่าเจ้าของปัญหาและคู่ขัดแย้งไม่ควรทำ
คนกลางก็จะมาดูว่าควรจะทำช่วยใคร
ทำอย่างไรทำอย่างไรด้วย
ทำอย่างไร
ถูกต้องครับ
ผมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังเดินไม่พ้นพันตำรวจโททักษิณเลยนะครับ ยังคงวนเวียนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ก่อนเป็นรัฐบาลแล้วก็อยู่หลังรัฐบาล สิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูดเนี่ยหมายถึงการปรองดองและนำพาประเทศไทยไปสู่สันติสุข อย่างแท้จริง หมายความว่าเอาคนทั้งประเทศออกจากกับดักของความขัดแย้ง แต่ประชาธิปัตย์เนี่ย ก็ดูอยู่เพียงว่า ทักษิณจะได้อะไรหากคนทั้งประเทศออกจากความขัดแย้งไป ซึ่งผมว่าจริงๆประเด็นของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเป็นเรื่องเล็ก สำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งซึ่งนับวันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตลอดเวลาในสังคมไทย พันตำรวจโททักษิณเป็นจุดเริ่มของสถานการณ์นี้ก็จริง แต่เวลานี้ความขัดแย้งเนี่ยมันได้บานปลายและบาดลึก กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างโครงสร้างอำนาจในสังคมไทยไว้แล้ววันนี้คนไม่ได้ถามเลยครับว่าทักษิณกลับมาหรือไม่เพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์คำถามใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเวลานี้คือใครควรเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงระหว่างประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศหรือใครที่คิดว่าสามารถจะกำหนดกลไกอำนาจของประเทศได้ตรงนี้ต่างหาก
เพื่อไทยจะไม่นิรโทษให้คุณทักษิณ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่บอกว่ามาตรการของการปรองดองเนี่ยต้องให้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหารือกันให้กรรมการที่เขารับผิดชอบไปคิดมาดูไปศึกษามาดูสิ่งแรกที่ควรทำก็คือเอาความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาวางกันบนโต๊ะก่อน มันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่19กันยามันเกิดอะไรขึ้นในทุกย่างก้าวที่ผ่านมาเมื่อทุกฝ่ายเห็นความจริงแน่นอนครับมันต้องมีคนผิดพลาดมันต้องมีคนรับผิดชอบแต่เมื่อแบกันทั้งหมดแล้วเราเปิดใจที่จะรับความจริงนี้ร่วมกันหรือเปล่า แล้วเมื่อเปิดใจรับความจริงนี้ร่วมกันได้เราพร้อม ที่จะให้อภัย เราพร้อมที่จะกัดฟันให้กับความเจ็บปวดที่เราเจอมาบ้างหรือไม่ตรงนี้ต่างหากผมบอกว่า ผมเนี่ยเจ็บปวดกันมากฮะสูญเสียไปมากครับแต่วันนี้ผมยังไม่ปฏิเสธการปรองดองเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องผมที่ออกมาบาดเจ็บล้มตายเขาก็เพียงต้องการความยุติธรรมต้องการความเสมอภาคเท่าเทียมแล้วต้องการประเทศไทยให้กลับมาสงบสันติเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
สองประเด็นคุณณัฐวุฒิบอกคือต้องย้อนไปตั้งแต่19กันยาด้วยไม่ได้เฉพาะปี2ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่บอกกับประชาธิปัตย์ว่าประชาธิปัตย์ก็ไม่ยอมก้าวข้ามคุณทักษิณ
ครับ
ยังติดอยู่กับคุณทักษิณอยู่นั่นแหละ
กลับไปถึง19กันยาไม่มีปัญหา ไม่ใช่ข้ามคุณทักษิณไม่พ้น คุณทักษิณคือตัวขัดแย้งหลักของสถาบันต่างๆในสังคมไทยการเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เป็นอยู่วันนี้คุณณัฐวุฒิยอมรับไหมครับการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยการเคลื่อนไหวของแกนนำคนเสื้อแดงการเคลื่อนไหวของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเป็นการเคลื่อนไหวของขบวนการทักษิณ นี่เป็นความขัดแย้งหลักของสังคมไทยถ้าแค่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์มันเป็นเพียงคู่แข่งทางการเมืองเท่านั้นเองแต่ว่ามันมีกระบวนการอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นความขัดแย้งหลักตรงนี้ครับมันจึงเป็นปมที่นำไปสู่การปรองดองหรือไม่ปรองดองการที่จะนิรโทษหรือไม่นิรโทษ
คือคุณชนิดบอกขึ้นอยู่กับคุณทักษิณเลย
แน่นอน เป็นปมของความขัดแย้งหลักของสังคมไทยในปัจจุบันเลย
ขบวนการเสื้อแดงขบวนการกับสถาบันต่างๆรวมถึงขบวนการกองกำลังติดอาวุธ
เอาว่าเพื่อไทย ง กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนี่เป็นกระบวนการทักษิณเป็นทักษิณ movement
คุณณัฐวุฒิ
ผมจะบอกประชาธิปัตย์ movement นะฮะ ประชาธิปัตย์พันธมิตรและกองกำลังทราบฝ่าย ก็คือกองกำลังกองทัพที่ประชาธิปัตย์เอาออกมาก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งแล้วก็กลไกนี้ครับล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่มาจากการเลือกตั้ง377ที่นั่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์คุณสรยุทธ์ครับประเทศประชาธิปไตยที่ไหนประชาชน19ล้านคนเลือกรัฐบาลออกมาแต่เอาไม่อยู่ครับอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีวิธีการที่มันลึกล้ำมีอำนาจที่มันพิเศษยิ่งกว่าเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าหากพันตำรวจโททักษิณเป็นตัวปัญหาของประเทศจริงๆเนี่ย ประชาชนเขาจัดการได้ตามกลไกประชาธิปไตยไม่ชอบทีหลังก็ไม่เลือกมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันก็ตรวจสอบการตามกลไกรัฐสภาแต่นี่เนี่ยมีวิธีการที่โค่นล้มพันตำรวจโททักษิณมาก่อนนะครับ เสื้อแดงไม่ใช่อยู่ๆมีนะฮะแต่มีเพราะทนไม่ได้กับภาพที่ผ่านๆมาถ้าเห็นเราเป็นประชาชนอย่าเห็นเราเป็นคนอื่นเนี่ยผมว่าก็เดินไปได้แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่
ทางนี้บอกประชาธิปัตย์ movement ตั้งแต่การชุมนุม
ครับ
ตั้งแต่การรัฐประหารแล้วก็มาเป็นรัฐบาลเอากองกำลังออกมาคือฐาน
กองกำลังทราบฝ่ายเลย
อันนี้กองกำลังทราบฝ่ายด้วยคุณชำนิฮะ
ครับ
แค่คุณพิสิทธิ์เป็นรัฐบาลผมถามว่าความขัดแย้งที่คุณอภิสิทธิ์เข้ามาสู่วงจรของความขัดแย้งกับคุณทักษิณเนี่ยเพราะคุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลแล้วถ้าวันหนึ่งคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ความขัดแย้งนั้นระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณทักษิณมันก็ไม่มีแต่ว่าความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับประเทศไทยมันยังดำรงอยู่ไงเพราะกระบวนการทั้งหลายที่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมันใช่ของการเคลื่อนไหวแบบที่ว่านี้ไงครับ
คุณณัฐวุฒิฮะ
ผมว่ากระบวนการที่ทำให้พันตำรวจโททักษิณเป็นปัญหาเนี่ยนั่นแหละเป็นปัญหาใหญ่เลย ก็คือหลังจากการยึดอำนาจก็ไปตั้งองค์กรต่างๆขึ้นมาตรวจสอบดำเนินคดีกับพันตำรวจโททักษิณไปตั้งคตสมาคตสเนี่ยอยู่บนเวทีพันธมิตรสลายคนแล้วก็ลงมาเป็นกรรมการ ก็เหมือนกันนะครับคดีสลายการชุมนุมเนี่ยเอาผมกับคุณจตุพรเป็นกรรมการตรวจสอบคุณอภิสิทธิ์เอาไหมก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นกระบวนการที่มาต่างๆแล้วก็ชี้ว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นปัญหาเนี่ยแท้จริงแล้วกระบวนการทั้งหมดนั่นแหละครับเป็นปัญหา
ทั้งสองฝ่ายคนละมุมเลยนะฮะ
ครับ
คุณชำนิเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเป็นตัวปัญหา มีขบวนการทักษิณตั้งแต่พรรค ม็อบ แล้วก็กองกำลังไม่ทราบฝ่าย คุณณัฐวุฒิก็บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละมีปัญหา เป็นกระบวนการประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะประชาธิปัตย์
ครับ
movement นะฮะ มีม็อบ มีพรรคมีกองกำลังทราบฝ่าย
ครับ
แล้วผมชาวบ้านทั่วไปผมจะทำยังไงฮะ
คุณ ทำอย่างนี้ครับคุณสยุทธครับ คุณสยุทธกับผมเนี่ยเป็นคนรุ่นเดียวกัน
ฮะ
คุณทำข่าวกันมานาน คนรุ่นเราเนี่ยหลัง 17 พฤษภาเนี่ยเรามีความเชื่อตรงกันอยู่หนึ่งว่าการรัฐประหารในประเทศไทยได้ผ่านพ้นไปแล้ว
ใช่
และผมก็ยังเชื่อถึงทุกวันนี้ว่าการรัฐประหารในประเทศไทยมันควรจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ถามว่าพอมันกลับมา 19 กันยาเนี่ยมันกลับมาได้อย่างไร
ฮะ
มันกลับมาได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขปฏิวัติขึ้นมาจนได้ไง
ฮะ
และเงื่อนไขปฏิวัติที่ว่านั้นคือการทุจริต และเมื่อพูดแล้วคนเชื่อ
อ่า
พูดแล้วคนเห็นด้วย
อ่า
การปฏิวัติมันก็ไปได้ไง
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยมีตำแหน่งในทางการเมืองไม่เคยได้ประโยชน์จากการปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติ
ใช่
ประเทศไทยของผมมาจากการเลือกตั้งของผมทั้งสิ้นนี่เป็นเงื่อนไขและเป็นปัจจัยที่ทำให้ดำรงความขัดแย้งอยู่เนี่ยอย่างยาวนานที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะจบเรื่องนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าคอปนี่เขาเสนอหยุดจุดกันแล้วนะว่าเนี่ย
อ่าอ่า
วันนี้ก็คือว่าจบตรงนี้ได้ไหมให้เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจบของความขัดแย้งไม่มีการเคลื่อนไหวต่อและจากนั้นการปรองดองจริงมันถึงจะเกิด
อืม ก็คือขออีกฝั่งหนึ่ง ว่าคุณจบได้ไหมทุกฝ่ายจบอ่ะ
ผมว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงฮะเพราะว่าผมเสียใจจริงๆนะฮะที่ผมได้ยินท่านชำนินักการเมืองอาวุโสของพรรคประชาธิปัตย์ ยอมรับว่าในประเทศประชาธิปไตยมีเงื่อนไขให้ปฏิวัติได้
ก็นี่ไง
สำหรับผมเนี่ยในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทางการเมืองไม่มีเงื่อนไขให้ปฏิวัติครับ
อ่า
ทำไมประเทศที่เขาเจริญแล้วประเทศประชาธิปไตยแท้จริงไม่มีการยึดอำนาจกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำไมไม่ปลดประธานาธิบดีลงมาบ้าง
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นประชาธิปไตยจริงๆไงครับ
อืม
ผมเป็นนักการเมืองเอาผมไปฆ่าเอาผมไปขังที่ไหนผมก็จะยืนยันว่าประเทศประชาธิปไตยต้องไม่มีเงื่อนไขให้มีการปฏิวัติเด็ด
อืม เออ
ต้องไม่มีปฏิวัติครับ
ขาดในทุกกรณี
อ่า
เอาพูดชัดๆเลยว่าต้องไม่มีรัฐประหาร
อ่า
ครับ
ต้องไม่มี
อ่า
ต้องไม่มีแต่
เมื่อสักครู่คุณชนิบอกว่ามีเงื่อนไขก็ทำได้
ผมกำลังบอกไงว่าผมคนรุ่นผมเนี่ยผมไม่คิดว่าหลัง 17 พฤษภาเนี่ยประเทศไทยจะมีรัฐประหารอีก
อ่า
ผมนี่ไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดและผมไม่มีวันเข้าข้างและไม่มีทางเลือกข้างอาการรัฐประหารเพราะวิถีผมไม่ว่าการต่อสู้ในนามเป็นนักศึกษาการต่อสู้ในทางเป็นการเมืองผมไม่เอาตามวิธีนี้แต่ผมถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ฮะ อ่า ฮะ อ่า อ่า
มันเกิดขึ้นได้เพราะไปมีเงื่อนไขให้เขาทำ
ก็คือคุณทักษิณ
แล้วทำเสร็จมีคนออกไปเชียร์เขาอีกทั้งที่ผมก็เจ็บปวดกับการมีปฏิวัติ
อ่า อ่าคุณณัฐวุฒิ
ผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยของการปฏิวัติ
อ่า ฮะ
ผมไม่มีวันเห็นด้วยอย่างเด็ดขาดแต่เพราะเงื่อนไขอันนั้นคืออะไรล่ะครับ
อ่า อ่า
ครับ
นี่คือปัจจัยที่ต้องกลับมาทบทวนไง
คือ ผมฟังไม่ได้จริงๆครับว่าจะมีเงื่อนไขปัจจัยอะไรอนุญาตให้การทำรัฐประหารเกิดขึ้น
ครับ
ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยผมฟังไม่ได้
อืม ฮะ
แล้วความไม่เห็นด้วยเนี่ยมันต้องออกมาช่วยกันสู้ฮะ
อืม
ต้องออกมาช่วยกันต่อต้าน
ฮะ
ใครผิดใครถูกประชาชนเขาตัดสินได้ฮะไม่ใช่เอารถถังออกมาแล้วบอกว่าเป็นรัฐาธิปัตย์
อ่า อืม ฮะ
ผมว่าอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
แล้วพรรคเพื่อไทยไม่มีทางที่จะยอมรับให้มีการสร้างเงื่อนไขให้มีการรัฐประหารใดๆไม่ว่าในอดีตหรืออนาคต
อ่า
แล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่เวลานี้เนี่ยก็เพราะเราไปยอมรับไงครับว่าถ้าเงื่อนไขมันสุกงอมก็มีการรัฐประหารได้
อืม
นี่ดีไม่ดีถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะมีบางพรรคการเมืองบอกอีกว่าเดี๋ยวก็จะมีเงื่อนไขให้ปฏิวัติ
อืม
อย่างนี้มันจบตรงไหนแหละฮะ
อ่า
ประเทศมันไม่ใช่ของประชาชนนะครับแบบนี้
อ่ะ คือมันคนละมุมอันนั้นก็ว่ากันเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีเวลามากกว่านี้แต่ว่าก็จะถามกันแล้วกันละว่า ถ้าเลือกทำไมต้องเลือกประชาธิปัตย์เพื่อมาแก้ปัญหาความขัดแย้งขึ้นในสังคมซึ่งความขัดแย้งความจริงไม่ได้มีเฉพาะคู่นี้นะฮะพูดกันตรงๆตอนนี้มันก็มีสีเหลือง ก็ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ซะโดยตรงแล้วตอนนี้ นะฮะ ทำไมต้องเลือกประชาธิปัตย์ก่อน
ผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปประเทศไทย ถึงเวลาต้องเรียกร้องความเชื่อมั่นของประเทศไทยกลับคืนมาผมแน่ใจว่าบนเวทีสากล คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยได้ชัดเจนที่สุดและสองกระบวนการของคณะกรรมการชุดต่างๆที่ตั้งขึ้นนำไปสู่เป็นเงื่อนไขในการใช้ในการปฏิรูปประเทศไทยประเทศไทยต้องก้าวผ่านในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้และแน่นอนการตอบสนองทุกความต้องการให้กับประชาชนตามความจำเป็นนั้นผมคิดว่าถึงเวลาไม่ว่าจะเป็นหลักประกันสำหรับคนที่เป็นเกษตรกรหลักประกันสำหรับคนงานหลักประกันสำหรับลูกหลานที่เกิดมาต้องได้เรียนหนังสือหลักประกันเหล่านี้เนี่ยเราต้องได้รับการยอมรับผมคิดว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคที่นำประเทศไทยสู่การปฏิรูปและก้าวพ้นความรุนแรงได้ที่ชัดเจนที่สุด
อ้าวทำไมต้องเลือกเพื่อไทย
เรามีผลงานเรามีนโยบายเราเคยทำมาแล้ว แล้วได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมาโดยตลอด เราถูกเล่นงานทางการเมืองด้วยวิธีแล้วก็อำนาจนอกระบบแต่ในที่สุดเราก็กลับมาเพราะเรายืนอยู่กับประชาชน พรรคไทยรักไทยถูกยุบพลังประชาชนถูกยุบแต่เพื่อไทยยังอยู่เพราะเรามีจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของเราที่ฆ่าไม่ตายก็คือนโยบายที่ไปอยู่ในหัวใจประชาชน เราเป็นพรรคการเมืองที่เจ็บปวดอย่างที่ว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมาตลอดแต่วันนี้เรายืนขึ้นมาแล้วเราบอกว่าพร้อมที่จะปรองดองกับทุกฝ่ายเพื่อนำหน้าประเทศไทยไป พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบทบาทของเวทีโลกจะเป็นอย่างไรต้องคอยดูแต่ว่าจะไม่รบกับกัมพูชาจนไปคากันอยู่ที่ศาลโลกแน่นอนนี่คือสิ่งที่เรายืนยัน
ผมไม่มีเวลามากกว่านี้นะฮะขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นนะฮะสวัสดีครับ